3. หุ้นผลิตอาวุธสงคราม หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาวุธ และอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ เป็นหุ้นของบริษัทที่มีส่วนในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ และเทคโนโลยีที่ใช้ในกองทัพหรือการป้องกันประเทศ หุ้นในกลุ่มนี้ที่ได้รับความนิยม 1. Lockheed Martin Corporation เป็นหนึ่งในบริษัทด้านการป้องกันประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเมืองเบเทสดา รัฐแมริแลนด์ สหรัฐอเมริกา ธุรกิจหลักของ Lockheed Martin ครอบคลุมหลายด้าน ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศและอวกาศ โดยแบ่งออกเป็น 4 ส่วนธุรกิจหลัก 1. อากาศยาน พัฒนาและผลิตเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินทิ้งระเบิดและอากาศยานอื่น ๆ รวมถึงเครื่องบินขับไล่ F-35 Lightning II ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่ใหญ่ที่สุดของบริษัท ให้บริการด้านการซ่อมบำรุง และการสนับสนุนด้านอากาศยานแก่กองทัพอากาศ และกองทัพบกของสหรัฐและพันธมิตร 2. ขีปนาวุธและระบบควบคุมการยิง พัฒนาและผลิตขีปนาวุธนำวิถี ระบบป้องกันขีปนาวุธและระบบควบคุมการยิง ผลิตอาวุธและระบบป้องกันภัยทางอากาศ 3. ระบบหมุนและระบบปฏิบัติภารกิจ พัฒนาและผลิตเฮลิคอปเตอร์และระบบทางเรือ รวมถึงเฮลิคอปเตอร์ Sikorsky 60 Black Hawk ให้บริการด้านการสื่อสารและระบบควบคุมการปฏิบัติการทางทหาร รวมถึงระบบเรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ 4. อวกาศ พัฒนาและผลิตระบบขีปนาวุธอวกาศ ดาวเทียมและยานอวกาศ รวมถึงโครงการสำคัญอย่าง Orion Spacecraft และระบบ GPS 3. ลูกค้าและตลาด รัฐบาลสหรัฐเป็นลูกค้าหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นผู้สั่งซื้อสินค้าส่วนใหญ่ 2. Northrop Grumman Corporation เป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำด้านการป้องกันประเทศ และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองฟอลเชิร์ต รัฐเวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา บริษัทนี้มีความเชี่ยวชาญ ในการผลิตระบบอิเล็กทรอนิกส์ทางทหาร ระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องบินไร้คนขับ รวมถึงมีส่วนในโครงการสำรวจอวกาศ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 4 ส่วนธุรกิจหลัก ดังนี้ 1. ระบบการบิน การออกแบบและผลิตเครื่องบินรบ ระบบอากาศยานไร้คนขับ UAVs และระบบป้องกันทางอากาศ 2. ระบบป้องกันประเทศ การพัฒนาระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ ปืนใหญ่ ระบบขีปนาวุธ และระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย 3. ระบบปฏิบัติภารกิจ การพัฒนาและผลิตระบบเซ็นเซอร์ ระบบสื่อสาร ระบบควบคุมการบิน และระบบป้องกันภัยทางไซเบอร์ 4. ระบบอวกาศ การพัฒนาและผลิตระบบขีปนาวุธอวกาศ ดาวเทียมและยานอวกาศ รวมถึงเทคโนโลยีอวกาศขั้นสูง ลูกค้าและตลาด รัฐบาลสหรัฐเป็นลูกค้าหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงกลาโหม 3. Raytheon Technologies Corporation เป็นบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศและเทคโนโลยีอวกาศ ด้วยการควบรวมระหว่าง Raytheon Company และ United Technologies Corporation ทำให้บริษัทมีความสามารถหลากหลายในการพัฒนา และผลิตเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับภารกิจทางการทหารและการบินพาณิชย์ บริษัทมุ่งเน้นนวัตกรรมและการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาดโลก โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองวอนแทม รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา สามารถแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลัก ดังนี้ 1. Collins Aerospace Systems การออกแบบและผลิตส่วนประกอบ และระบบอากาศยานที่ทันสมัย ผลิตและจัดหาอุปกรณ์สำคัญสำหรับเครื่องบิน เช่น ระบบควบคุมการบิน ระบบสื่อสาร และระบบอิเล็กทรอนิกส์การบิน 2. Pratt & Whitney การออกแบบพัฒนาและผลิตเครื่องยนต์สำหรับอากาศยาน เครื่องยนต์สำหรับอากาศยานพาณิชย์ เครื่องยนต์สำหรับอากาศยานทางทหาร บริการด้านเครื่องยนต์รวมถึงการซ่อมบำรุง และการปรับปรุงประสิทธิภาพ 3. Raytheon Intelligence and Space การพัฒนาและผลิตระบบเทคโนโลยีทางการทหาร และอวกาศที่ใช้ในด้านการสื่อสาร การเฝ้าระวัง การรวบรวมข่าวกรอง และการป้องกันภัยทางไซเบอร์ 4. Raytheon Missiles and Defense การพัฒนาและผลิตระบบขีปนาวุธ และการป้องกันประเทศที่ครอบคลุมทั้งทางอากาศ ทางทะเลและทางบก ขีปนาวุธนำวิถี รวมถึงขีปนาวุธที่ใช้ในการโจมตีทางอากาศและทางทะเล เช่น Tomahawk Patriot AMRAAM ลูกค้าและตลาด รัฐบาลสหรัฐเป็นลูกค้าหลัก โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหม